สวัสดีค่ะ อีกรอบนะ อีกรอบนะนะคะ พัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ Well and Happy Master นั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ เป็น ซี อี โอ Stone Perfume Thailand ด้วยนะคะ อ่ะ มามานะคะ มาเลยนะคะ กับวันนี้นะ สุดยอดคอนเทนต์นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยต้องร้องว้าว มีความรู้สึกแบบนี้เนี่ยหรอที่เขาจะเรียกว่าคนที่มันใกล้ที่จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ขอเวลานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดนะคะ ที่คุณนะคะจะทำให้คนไทยทั้งหมดตื่นรู้จากการแบ่งปันของคุณค่ะ เปลี่ยนเวลาอันนะคะที่ เขาเรียกอะไรไม่ได้ใส่ภาษาหรือเรื่องราวบวกๆลงไปนะคะ เรากำลังจะเป็นหนึ่งจุดยืนค่ะ เรากำลังจะเป็นหนึ่งแสงสว่างค่ะนำพาเรื่องราวดีๆนี้ให้กับผู้คนอีกจำนวนมหาศาลค่ะ ใครๆเขาจะแชร์เรื่องลบก็ช่างเขานะ แต่พวกเราจะแชร์และแบ่งปันแต่เรื่องราวดีๆนั่นเองนะคะอ่านะโอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับสามความรู้สึกที่แสดงให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยแหละ เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วล่ะค่ะนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนนะในโลกที่คนอื่นเขาไม่รู้กันเนี่ยว่าไอ้ความสำเร็จนะของกฎของจักรวาลเนี่ยไอ้กฎธรรมชาติเนี้ยที่มันใช้ได้จริงนะมันเหมือนกฎควอนตัมฟิสิกส์นะคะ คือกฎที่พิสูจน์ได้นะคะว่าเมื่อคุณทำตามกฎนะกฎ ย่อมเป็นไปตามกฎนะคะ ถ้าคุณทำตามกฎนะ เหมือนแม่สุดคูณเนี้ย คุณท่องแม่สอง สองคูณสิบสองต้องได้ยี่สิบสี่นะ มันเหมือนกันเลยนะคะ กับหลักการการทำงานของเจ้ากฎของจักรวาลนะคะ ถ้าบางคนไม่เคยได้ยินเรื่องราวนี้นะคะ ให้คุณย้อนกลับไปดูคลิปของโค้ชนะในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสามนี้นะคะ อ่ะ โอเค ต่อเลยนะ ทีนี้นะคะ เมื่อ เมื่อเรารู้แล้วว่าเจ้ากฎของจักรวาลมันมีอยู่จริงเนี่ย แล้วทำไมล่ะเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกนี้เขาถึงไม่รู้ อ่ะ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาถึงไม่รู้แน่นอนนะคะ วันนี้นะคะ ในสังคมของคนทั่วๆไปนะคะ มันก็เหมือนกับ เขาพูดยังไง คนรวยกับคนจนน่ะ คนรวยมีอยู่นิดนึงใช่ไหม คน คนจนมีอยู่เยอะเลยนะคะ นั่นก็แปลว่าวิธีคิดเขามันไม่เหมือนกันนะคะ การลงมือทำที่ไม่เหมือนกัน จริงไม่จริง วันนี้นะคะ ถ้านะคะ เปรียบเทียบถึงสมองให้คุณมองเห็นภาพชัดเจนนะ ว่าวันนี้นะ คนที่ประสบความสำเร็จกับไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย ส่วนใหญ่เขาแตกต่างกันที่วิธีคิดค่ะ และความคิดการลงมือทำด้วย ฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะคะ ถ้าเอาสมองของโค้ชออกนะคะ แล้วเอาสมองของนะคะ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคุณต๊อบเถ้าแก่น้อยหรือคุณตันอิชิตันลงไปแน่นอนนะคะความคิดโค้ชมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่มันสมองของโค้ชค่ะมันเป็นมันสมองของผู้ที่เขาประสบความสำเร็จเช่นเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ทุกๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาส่วนใหญ่ล่วงรู้ความลับของเจ้ากฎจักรวาลนี้นะคะแล้วอารมณ์ความรู้สึกแล้วคนทั่วไปเขารู้สึกแบบไหนนะคนที่ประสบความสำเร็จเขารู้สึกแบบไหนถ้าคุณเคยดูหนังเรื่องเถ้าแก่น้อยนะคุณจะเห็นว่าคุณต๊อกเถ้าแก่น้อยเนี่ยเขามีความที่พยายามนะแล้วเขาฝันใหญ่ค่ะเขาลงมือทำด้วยใจมุ่งมั่นว่าเขาต้องประสบความสำเร็จปลดหนี้ปลดสินและมีชีวิตที่ดีให้กับครอบครัวเขาให้ได้นั่นแหละค่ะคือการปรารถนาอย่างแรงกล้านะคะซึ่งมันก็อยู่ในกฎของจักรวาลนะคะทำไมโค้ชต้องพูดเรื่องความคิดล่ะแน่นอนนะคะวันนี้นะไอ้คนที่เราเจอเนี่ยรอบๆข้างตัวเราหรือแม้แต่คนที่นอนกับเราเนี่ยโดยส่วนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเป็นยังไงรู้ไหมคะปล่อยพลังลบหงุดหงิดโมโหเมื่อเรานะไปเจอแต่คนแบบนี้สังคมแบบนี้คุณจะทำยังไงคะวันนี้นะคะถ้าคุณรับและรู้สึกนะคะกับอารมณ์ฟีลลิ่งที่คนอื่นเขามาใส่ให้คุณเมื่อไหร่นะคะให้คุณรู้เลยนะคะว่าคุณกำลังยืนอยู่คนละฝั่งค่ะกับเจ้าความสำเร็จต่อเลยทำไมถึงถึงเป็นแบบนั้น ให้คุณย้อนกลับไปตอนวัยเด็กค่ะห้าขวบ ตอนห้าขวบเนี่ยพ่อแม่ห้ามคุณอย่ากระโดดเลยหนูเดี๋ยวล้มคุณฟังไหมคะไม่ฟังโลกของคุณมันมีจินตนาการล้ำลึกค่ะห้าขวบบางคนจินตนาการเป็นหมอค่ะเป็นพยาบาลเป็นครูเป็นแอร์โฮสเตสค่ะแต่เมื่อคุณเริ่มเติบโตขึ้นเติบโตขึ้นคุณโดนนะคะปุ๋ยที่บ้านปุ๋ยที่ทำงานปุ๋ยที่โรงเรียนปุ๋ยในทุกๆที่ค่ะใส่คุณซึ่งไม่รู้ว่าเป็นปุ๋ยเคมีหรือเป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะ คุณนะก็ได้แต่ปรับนิด ปรับหน่อยนะจนคุณไม่เหลือพื้นที่ของความเป็นไปได้ของคุณค่ะเจ้าเด็กห้าขวบคนนั้นมันหายไปจากชีวิตคุณค่ะเจ้าเด็กที่มันเคยร่าเริงมันเคยมีความฝันมันเคยเชื่อนะในทุกๆอย่างว่ามันทำได้หมดอ่ะเด็กห้าขวบคิดอยากจะนอนกับพื้นก็นอนไม่ต้องคิดอะไรมากมายค่ะอยากจะทำอะไรก็ได้ทำคุณว่าจริงไหมนะเมื่อคุณเติบโตมาตอนนี้นะคะคุณลืมไปแล้วค่ะโมเมนต์ของเด็กห้าขวบนั้นให้คุณลองใช้จินตนาการร่วมไปกับโค้ชนะคะเมื่อวัยห้าขวบของคุณเนี่ยนั่นแปลว่าคุณนะคะกำลังรับรู้นะคะรับข้อมูลนะเรื่องราวต่างๆที่มันเข้ามาหาคุณทั้งดีและไม่ดีมาหลอมรวมจนเป็นคุณจนวันนี้ความฝันนั้นที่คุณเคยมีมันได้หดหายไป วันนี้นะคะเมื่อคุณรู้แบบนั้นแล้วคุณจงตื่นรู้นะคะและคุณจงรู้ว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคุณควรทำอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนนะคะกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้เมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เมื่อไหร่ให้คุณรู้เลยค่ะว่าคุณ กำลังจะเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะแต่เมื่อคุณได้ตระหนักรู้ว่าอ๋อโค้ชบอกเว้ยว่าสามนะคะสามความรู้สึกที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จหรือเมื่อสามความรู้สึกนี้มาเมื่อไหร่คุณเข้าใกล้ความสำเร็จอย่างแน่นอนอ่ะพร้อมนะกับคอนเทนต์ที่หนึ่งค่ะวันนี้นะคะหัวข้อที่หนึ่งคือคุณต้องยินดีกับทุกเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอ่าเรื่องราวดีๆนะ เรื่องราวดีๆนะโอเคไหมคุณควรจะยินดีนะคะกับทุกเรื่องราวดีๆไม่ใช่ว่าแค่ในชีวิตคุณในชีวิตคนอื่นในสิ่งที่คุณได้ยินทั้งหมด ทั้งวันคุณควรยินดีกับทุกเรื่องราวดีๆที่ผ่านเข้ามานะที่คุณได้ยินที่คุณได้เห็นนะเมื่อไหร่ที่เขามีคนไทยประสบความสำเร็จสุดยอดเลยครับพิมพ์เลยรู้สึกไปกับเขาเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกยินดีชื่นชมนี่แหละค่ะคุณกำลังเดินเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วค่ะเพราะแน่นอนนะคะจักรวาลนะคะมักจะจัดสรรให้คุณตามสิ่งที่คุณรู้สึกและคุณปรารถนาเมื่อไหร่ที่คุณส่งสัญญาณออกไปบอกจักรวาลว่าเฮ้ยแม่งสุดยอดอะแม่งสำเร็จระดับประเทศอะแม่งเป็นคนไทยที่คว้ารางวัลระดับโลกอะโอ้โหขนลุกสุดยอด คุณกำลังบอกจักรวาลว่าเฮ้ย คนคนนั้นสุดยอดและจักรวาลนะเขาจะรับรู้คลื่นของคุณเลยนะว่าคุณกำลังเฉลิมฉลองยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นจักรวาลเขาจะรู้สึกว่าอ้าวชอบเหรอโอเค รับแซบเดี๋ยวจัดให้เออจักรวาลก็จะดึงดูดเรื่องราวที่เป็นคล้ายๆกันกลับมาให้คุณค่ะมันเหมือนกฎของกระจกค่ะสะท้อนกลับเออทำดีได้ดีค่ะทำชั่วได้ชั่วโอเคไหมโอเคไหมฉะนั้นคุณจงยินดีกับทุกเรื่องราวที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะและเรื่องราวที่คุณได้ยินแต่ย้ำนะว่าต้องเป็นเรื่องราวดีๆนะจ๊ะตัวเธอโอเคไหมคุณต้องยินดีแล้วเวลาใครเขาถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านคุณเป็นคนหนึ่งมีความฝันอยากจะถูกลอตเตอรี่โค้ชให้เทคนิคคุณเลยคุณอย่าไปรู้สึกว่า แม่งโชคดีว่ะทำไมไม่ถูกกับกูวะเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยไวบเรชั่นหรือคลื่นแบบนี้ออกไปคุณไม่มีทางถูกค่ะเพราะจักรวาลเขารู้ถึงอารมณ์ความอิดนิดๆของคุณอิจฉานิดๆอะ อิจฉานิดๆมีความแบบ เฮ้ยทำไมฉันไม่ได้อ่ะเออไม่ใช่นะเมื่อไหร่ที่คุณส่งสัญญาณแบบนั้นออกไปจักรวาลเขาได้ยินค่ะว่าคุณอ๋อถ้าถูกแล้วเธอจะต้องเจอคนที่มาอิจฉาเธอแบบนี้ไม่ให้ดีกว่าอืมโอเคไหมอ่ะโอเคไหมนะคะเราควรยินดีกับทุกเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเราและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรามองเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูเราควรจะยินดีกับเขาด้วยแม้คุณไม่ได้พิมพ์แม้คุณไม่ได้แสดงออกคุณก็จงรู้สึกอิ่มเต็มไปกับเขาด้วยนั่นแหละค่ะคือเคล็ดลับนะคะที่โค้ชใช้บ่อยมากนะโค้ชจะไม่ไปแสดงความคิดเห็นกับคนที่คิดลบนะเมื่อไหร่ที่โค้ชไปแสดงความคิดเห็นหรือไปอ่านว่าเขาโพสต์อะไรบ้าง โค้ชกำลังดึงดูดเรื่องราวโดยไม่รู้ตัวเช็คเช่นเดียวกันค่ะถ้าคุณกำลังไปอ่านคอนเทนต์หรือข้อความที่มันเชิงลบเฮ้ยมันทะเลาะกับผัวเหรอวะทะเลาะเรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้โหทางดูใหญ่เลยแล้วดูคอมเมนต์อีกคอมเมนต์อะไรวะเนี่ยสวัสดีลาโพแล้วค่ะคุณขาคุณกำลังดึงดูดเรื่องราวแบบนั้นให้เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนฉะนั้นความรู้สึกนะคะความรู้สึกแรกเลยที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะเข้าใกล้ความสำเร็จและไอ้เป้าหมายฉันเนี่ยมันง่ายจังเลยตั้งแต่รู้จักโค้ชสิตาเนี่ยเมื่อคุณเริ่มรู้จักที่จะยินดีกับผู้คนรู้จักที่จะยินดีกับเรื่องราวทุกสิ่งค่ะที่คุณได้ยินได้ฟังได้เห็นค่ะนั่นแหละค่ะคุณกำลังเดินเข้าใกล้แล้วนะโอเคไหมจงยินดีไม่เพียงแต่ปากค่ะแต่คุณจงยินดีด้วยความรู้สึกอิ่มเต็มเออรู้สึกแบบยินดีจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบยินดีด้วยนะเออยินดีด้วยเฮ้ยยินดีด้วยป่ะเพื่อนอืมยินดีด้วยแม้แต่งานแต่งงานคุณก็ต้องยินดีถ้าคุณคนนึงนะที่คนใครที่ยังไม่ค่อยมีคู่ยังหาสามีไม่ได้หรือมีสามีแล้วนะคะรู้สึกแบบ อยากจะให้สามีรักมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้คุณต้องรู้จักนะแสดงความยินดีในหน้าที่การงานของสามีหรือใครที่ยังไม่มีคู่อยากจะมีคู่คุณจงร่วมเฉลิมฉลองและยินดีกับคนที่เขาแต่งงานกันไม่ใช่เฮ้ยแต่งอีกแล้วน่าเบื่อ สวัสดีค่ะเมื่อคุณส่งส่งสัญญาณและใส่ภาษาใส่อารมณ์ไปสักขนาดนั้นงดค่ะปีนี้งดค่ะชาตินี้ไม่ต้องมีแล้วค่ะคู่คุณนะจักรวาลเขาจะรู้ว่าถ้ามีแล้วเธอคนนี้จะเบื่อเห็นยังเห็นยังเออต้องรู้เท่าทันความคิดตัวเองนะมนุษย์เนี่ยวันหนึ่งคิดห้าหมื่นหกหมื่นเรื่องฉะนั้นพยายามใส่เรื่องราวดีๆเข้าไป คบเพื่อนใน Facebook พยายามฟีดเลือกเพื่อนดีๆนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะทูนหัว โอเคนะอ่าโอเคทุกคนแสดงว่าอยากนะถูกจะอยากถูกแจ็คพอตนะยินดีกับคนที่ถูกสามสิบล้านบาทใหญ่เลยเยี่ยมเลยนะคะมาสู่หัวข้อที่สองเลยค่ะหัวข้อที่สองเลยนะคะเมื่อคุณรู้สึกแบบนี้คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะอ่า หัวข้อที่สองเนี่ยที่คุณต้องรู้เลยว่าเฮ้ยไอความรู้สึกแบบนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคนสำเร็จนี่ว่าคนสำเร็จเขาต้องรู้สึกอะไรรู้ไหมคะคุณรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา การตื่นเต้นเป็น energy ที่สูงมากการตื่นเต้นเป็นพลังงานที่สูงมากนะคะตื่นเต้นไอ้ตื่นเต้นว่ะฉันต้องทำมันออกมาได้ดีแน่ๆเลยเฮ้ยตื่นเต้นว่ะผลลัพธ์ใหม่เฮ้ยตื่นเต้นว่ะคนเยอะแต่ว่าฉันแม่งเจ๋งว่ะเห็นไหมคะเห็นสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะไม่ใช่คุณพูดตื่นเต้นว่ะกลัว <laughs> ตื่นเต้นว่ะกลัว นะบวกลบโอเคไหมคำพูดนะตื่นเต้นบวกนะแต่พอบอกกลัวลบทันทีนะคุณต้องตื่นเต้นว่ะฉันทำได้แน่นอนฉันแม่งแจ๋วว่ะเออคุณต้องใส่แบบนี้นะลงไปคุณต้องใส่ภาษา ภาษาที่ดีให้กับตัวคุณโอเคไหมนะสิ่งที่คนที่สำเร็จทุกคนนะเขามีตลอดเวลาเลยคือ energy ของความตื่นเต้นเขาจะตื่นเต้นกับผลลัพธ์ใหม่ๆรายได้ใหม่ๆการหาช่องทางใหม่ๆนะการขยายตลาดใหม่ๆการทำธุรกิจเสริมธุรกิจเพิ่มเติมอะไรก็ตามนะเมื่อคุณได้เริ่มลงมือทำอะไรแล้วคุณตื่นเต้นและคุณตื่นเต้นคุณรักษาระดับความตื่นเต้นมันไปได้ตลอดอ่ะเนี่ยแหละค่ะคุณเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วเออ นอกจากความตื่นเต้นนะคุณต้องกระปรี้กระเปร่าด้วยนะตื่นเต้นกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแจ่มใสเออคุณเคยเห็นคนสำเร็จทำอย่างนี้ไหมคะ เบื่อ เซ็ง เคยเห็นไหมคะไม่มีหรอกคุณเห็นคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จไหมคุณจะรู้ได้จากการเดินด้วยซ้ำคุณว่าคนสำเร็จเดินฉับๆคนไม่สำเร็จเดินไงคะ ไปเรื่อยๆคุณว่าจริงไหมคุณจะสังเกตบุคลิกของการเป็นผู้นำของคนจากการเดินของเขาได้เลยนะคนไหนเดินฉับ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 เนี่ยคือเขามีความกระปรี้กระเปร่าเขามีภาวะผู้นำนะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าตัวเรานะกำลังเดิน slow motion อยู่จงปรับเปลี่ยนค่ะพวกนี้ปรับเปลี่ยนได้นะบุคลิกนะทำตัวให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเด้งดึงนะขอยืมโค้ชศิริลักษณ์มาหน่อยเด้งดึงตลอดเวลานะคะสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะมันเป็นพลังงานของคนที่เขาสำเร็จค่ะมันเป็นพลังงานดีค่ะที่ทำให้คุณนะคะสดชื่นไม่พอค่ะคุณจะหน้าเด็กค่ะคุณไปดูโค้ชนะคะวันที่หนึ่งถึงวันนี้นะโค้ชเด็กลงไปทุกวี่ทุกวันนะคะคุณอ่า <laughs> กฎมันก็คือกฎค่ะสองคูณสองต้องได้สี่ค่ะปล่อยเหี่ยวคุณเหี่ยวต้องได้เหี่ยวค่ะเออสดชื่นกระปี้กระเป๋าคุณต้องได้สำเร็จเอออย่างน้อยต้องได้พลังงานดีๆได้เพื่อนที่แบบเฮ้ยสดชื่นกระปี้กระเป๋าเลือกคบด้วยเพื่อนสดชื่นกระปี้กระเป๋าน่ะไม่ใช่เลือกเพื่อนที่แบบพากันเหี่ยวเฮ้ยมึงไงอกหักกับเพื่อนกูก็อกหักด้วยหนักเลยโอเคไหมฉะนั้นคุณต้องทำอะไรคะตื่นเต้นค่ะกับการลงมือทำในทุกๆวันเช้ามาเฮ้ยตื่นเต้นว่ะเนี่ยใส่มันไปก่อนเลยเฮ้ยตื่นเต้นยอดขายว่ะรู้สึกเลยยอดขายต้องดีมากเฮ้ยตื่นเต้นว่ะวันนี้จะได้เจอลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่เว้ยถ้าคุณขายประกันอยู่คุณใส่ไปเลยค่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังคุณต้องรู้สึกไปก่อนเลยและความจริงมันจะตามมาติดๆค่ะยิ่งคุณรู้สึกมากเท่าไหร่เหมือนโค้ชเนี่ย รู้สึกมากเลยว่าฉันต้องสำเร็จมากเลยมันก็เลยมากเลยเข้าใจใช่ไหมคะอ่า <laughs> พี่สรินทิพย์บอกขอดูดพลังความสดชื่นมากนะคะอ่ะดูดไปค่ะดูดเลยค่ะ อ่ะอ่ะให้ดูดเลยนะคะ <laughs> นะคะโอเค อ่ะต่อนะคะโอเคไหมคุณพร้อมไหมอ่ะข้อที่สามค่ะข้อที่สามค่ะคือคุณต้อง มีความสุขกับสิ่งที่ทำอันนี้นะคะคือ key to success เลยนะของธุรกิจหรืองานที่คุณทำอยู่ไม่ว่าคุณกำลังทำงานอะไรอยู่คุณจงมีความสุขและมีความรักกับสิ่งที่คุณทำเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณรู้สึกเฮ้ยเช้าชามเย็นชามเมื่อไหร่จะเย็นวะเมื่อไหร่จะมืดวะเมื่อไหร่จะได้กลับวะเบื่อเซ็งเซ็งเป็ด จบค่ะงานงานนั้นนะคะคุณไม่มีทางนะคะที่คุณจะได้รับการเชิดชูเกียรติหรือยกย่องขึ้นไปในตำแหน่งใหญ่ๆอย่างแน่นอนนะเพราะคุณใส่โปรแกรมมันไปแล้วมันน่าเบื่อมันเหนื่อยมันท้ออยากกลับบ้านอยากเล่น Facebook นะเออนะคุณกำลังใส่แบบนั้นออกไปแน่นอนคุณไม่ได้อะไรแน่นอนนะคะคุณก็ทำงานนะค่าเวลาอันมีค่าของตัวเองไปนะคะสิ่งที่คุณต้องทำคือคุณจงทำงานงานนั้นประหนึ่งว่าคุณคือเจ้าของธุรกิจคือหรือเจ้าของกิจการเพราะอะไรรู้ไหมเมื่อวันหนึ่งนะคะคุณจะไปรู้หรอถ้าวันนี้คุณทำเหมือนคุณเป็นเจ้าของกิจการถึงวันนี้คุณเป็นพนักงานบัญชีเขาแต่คุณทำงานเหมือนคุณเป็นเจ้าของอะ ความรู้สึกคุณเป็นแบบเจ้าของไปทำงานอะโค้ชทำนายอนาคตคุณได้อย่างแน่นอนโดยที่คุณไม่ต้องไปดูหมอดูเลยค่ะคุณจะได้มีธุรกิจของตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ ฟันธงค่ะเออขอยืมคำหมอลักษณ์หน่อยฟันธงค่ะเออนะพี่เยาวนีสรุปให้เราเรียบร้อยนะคะว่ามีความสุขและมีความรักกับสิ่งที่ทำนะคะเหมือนอาจารย์ของครูรุ้งนะคะก็คือครูบัณฑิตนะบอกว่าทำสิ่งที่รักยังไงก็รุ่งนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้างานประจำที่คุณทำคุณอาจจะไม่ได้รักเขามากนะคะแต่ก็ทำนะเสมือนว่าเราเป็นเจ้าของนะคะและจงหาธุรกิจที่คุณรักเสริมเพิ่มทับเข้าไปเพื่อเป็นการเปิดรับการไหลของเงินค่ะคนบางคนนะคะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่วัยเด็กค่ะเออตั้งใจทำงานนะลูกทำมันงานหน้าเดียวเนี่ยลูกทำมันงานได้เงินเดือน เก้าพัน เดียวลูกทำไปจนวันอายุหกสิบเลยลูกหมดแรงแล้วจบไปลูกมันไม่ใช่อ่ะเข้าใจใช่ไหมคะเมื่อโอกาสนะเมื่อจักรวาลเขาส่งโอกาสมาให้คุณจักรวาลหรือพระเจ้านะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพเขาส่งโอกาสมาให้คุณนะให้คุณเลือกคุณจงลงมือทำมันด้วยใจแห่งความสุขนะคะและพิสูจน์นะกับมันด้วยการใช้เวลานะเรียนรู้และทำแบบเต็มที่กับมันให้มันรู้ไปเลยว่าคนอย่างฉันทำได้ไม่ได้ถ้ามันไม่ success หรือสำเร็จเท่าที่ควรคุณจงบอกตัวคุณค่ะว่าแจ๋วแล้วอย่างน้อยเธอเก่งขึ้นเว้ยเธอรู้วิธีแล้วเว้ยที่จะทำยังไงกับธุรกิจหน้าที่จะไม่ล้มเหลวเหมือนธุรกิจนี้ เห็นหรือยัง วันนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดนะคะ คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณ ความรู้สึกที่สามนะคะ มันสำคัญมากเพราะมันคือกุญแจของความสำเร็จนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะคะ แน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านไปกี่สิบปี ชีวิตหรือความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณทำไมมันดูไม่ไปถึงไหนเลยนะคะ เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องมีความสุขและรักในสิ่งที่ทำทำมันด้วยหัวใจของคุณนะอ่าสนุกตื่นเต้นได้สนุกตื่นเต้นนะร่วมเฉลิมฉลองและยินดีกับคนที่เขาประสบความสำเร็จวันนี้คุณจะได้รู้จุดบกพร่องของคุณค่ะว่าทำไมคุณถึงยังไม่สำเร็จเพราะบางทีคุณอาจจะมีสามสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่โค้ชบอกก็ได้เมื่อใครเขาสำเร็จขึ้นมาเราเผลอคิดไปหรือเปล่าเฮ้ยอะไรวะได้อีกแล้วเหรอวะเฮ้ยอะไรวะขึ้นอีกแล้วเหรอวะ เผลอหรือเปล่านะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำนะโค้ชสรุปให้คุณเลยกับสามคอนเทนต์นะสามนะสามความรู้สึกที่แสดงให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วนะคะอ่าข้อหนึ่งค่ะคือคุณต้องยินดีกับทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆนะที่คุณได้ยินได้ฟังได้เห็นคุณจงยินดีด้วยความรู้สึกอิ่มเต็มค่ะเสมือนคุณน่ะเป็นญาติเขาหรือมันเป็นตัวคุณน่ะเออนะเมื่อไหร่ที่คุณทำแบบนั้นนะคะจักรวาลหรือพระเจ้าของคุณเขาจะส่งเหตุการณ์เรื่องราวคล้ายๆกันลงมาตามอารมณ์ที่คุณส่งออกไปเลยค่ะคุณอิ่มเต็มน้อยก็ส่งมาน้อยนิดหน่อยเออคุณรู้สึกดีเยอะมากมีความสุขมากส่งมาแบบเร็วสปีดสปาร์ตเลยนะคะโอเคไหมคะ สองค่ะเมื่อคุณยินดีแล้วนะคะคุณต้องตื่นเต้นกระปี้กระเป๋าบึงปังดึงดังเออไม่ใช่เหี่ยวอะไรก็เหี่ยวโอ้ยเอาอดีตมาพูดอีกหนักเลยค่ะสวัสดีนะคะโค้ชได้บอกคุณไปในทุกทุกอย่างที่คุณควรทำแล้วแต่วันนี้โค้ชกำลังมาบอกคุณถึงนะ รู้ความรู้สึกนะความรู้สึกเมื่อคุณน่ะรู้สึกเฮ้ยทำไมตื่นเต้นทำไมสดชื่นทำไมกระปี้กระเป๋าจังวะนั่นแหละค่ะคุณจงรู้ตัวเลยค่ะว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าทุกทีทุกทีนะคะกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้โอเคไหมอ่านะคะข้อที่สามค่ะคือคุณต้องรู้สึกนะคะสนุกมีความสุขนะคะและรักในสิ่งที่คุณทำนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสามความรู้สึกนี้นะคะเมื่อนั้นแหละค่ะคุณโคตรเข้าใกล้ความสำเร็จเลยคุณโคตรง่ายกับความสำเร็จเลยอะไรมันก็ง่ายไปหมดเลยมันแค่นี้เองเหรอโค้ชมันแค่นี้เองคิดให้น้อยสนุกให้มากเออคิดให้น้อยสนุกให้มากกฎของจักรวาลมันมีไม่ยากมันทำง่ายๆนะคะโค้ชคือหลักฐานตัวเป็นๆนะคะที่ออกมาพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าระยะเวลาแค่หนึ่งเดือนนะคะโค้ชสามารถสร้างรายได้เจ็ดหลักนะคะจากการใช้กฎของจักรวาลนะคะเออโดยที่โค้ชไม่ได้ลงทุนเลยสั กระบาทเดียวนะคะใครก็ตามนะคะที่ฟังคลิปโค้ชครบจนถึงวันนี้นะคะใครก็ตามที่กลับไปย้อนไล่ดูนะโค้ชมั่นใจค่ะว่าสิบสามวันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะชีวิตคุณจะไป นะคะไปไกลมากนะคะต่อให้คุณจบอะไรมานะคุณต้องจบวิชาจักรวาลด้วยและคุณจะสำเร็จในชีวิตแบบสนุกมีความสุขหน้าเด็กลงเงินเยอะขึ้นได้เที่ยวมากขึ้นชีวิตดีดีอะไรก็ดีดีอะไรก็ดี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 เออนะมีแต่มิตรดีดีนะคะมีทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาโอเคไหมอ่าพี่นันทยาบอกว่าเอาไปใช้ตามที่โค้ชแนะนำชีวิตดีขึ้นจริงค่ะเยี่ยมเลยเห็นไหมคุณเห็นหลักฐานไหมคะอ๋อชื่นใจของโค้ชเลยนะคะโค้ชอยากได้ยินแค่คุณไปประสบความสำเร็จให้โค้ชนะคะให้โค้ชดูแล้วคุณกลับมาบอกหน่อยว่าสำเร็จจริงๆค่ะจากการที่เอาเรื่องราวที่โค้ชแบ่งปันไปทำแค่นั้นแหละค่ะคุณโค้ชก็มีความสุขแล้วนะคะไม่ได้อยากได้เงินทองจากคุณค่ะอ่าแต่สิ่งที่อยากได้นะคะอยากให้คุณสำเร็จให้โค้ชดูนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะใกล้แล้วนะกับยี่สิบเอ็ดวันนะคะพิชิตความมั่งคั่งเนี่ยจะจบลงนะคะโค้ชจะทำคอร์สที่เรียนไป action ไปเจ็ดวันเป็นคอร์สการกุศลนะคะรายได้ทั้งหมดนะคะคุณจะบริจาคเรียนคอร์สนี้เท่าไหร่ก็ได้นะคะไม่มีขั้นต่ำ นะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ร้อยบาทล้านบาทหมื่นบาทแล้วแต่คุณเลยนะคะโค้ชจะสอนนะคะเรียนไป action ไปนะคะด้วยประสบการณ์จากจากโค้ชเองและการใช้กฎของจักรวาลของโค้ชนะคะอ่าคอร์สนั้นเป็นคอร์สการกุศลใครที่อยากจะลงทะเบียนก็เตรียมตัวไว้นะคุณมีข้อแม้ข้อหนึ่งนะคะคือคุณต้องผ่านการเรียนยี่สิบเอ็ดวันกับโค้ชมาก่อนนะคะถ้าไม่ผ่านการเรียนยี่สิบเอ็ดวันโค้ชขออนุญาตไม่รับนะเพราะว่ามันจะจูนกันยากหน่อยเออนะโค้ชอยากได้คนนะคะที่เป็นลมใต้ปีกของเรานะและและและโค้ชเองก็จะเป็นลมใต้ปีกให้คุณเหมือนกันนะเราจะพากันขึ้นนะคะไปสู่สิ่งที่ดีเสมอเสมอเสมอและเสมอเสมอค่ะจะขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด the best ที่สุด luxury ที่สุดนะคะตามสิ่งและใจที่คุณปรารถนานั่นเองโอเคไหมโอเคไหมอ่า ฟังน้องสิตาแล้วรู้สึกหน้าเด็กลงใช่ค่ะคนดูโค้ชในหน้าเด็กลงหลายคนแล้วค่ะพี่นันทยารักพี่นันทยาเหมือนกันค่ะเออนะคะพี่ตาตาบอกขอบคุณน้องสิตานะคะแนะแนวทางที่ดีทุกๆวันเลยได้เลยค่ะเยี่ยมมากคุณรู้ไหมคะว่ายี่สิบเอ็ดวันที่โค้ชอยู่กับคุณเนี่ยมันเป็นความผูกพันมากๆเลยนะที่เราได้อ่านชื่อพวกคุณแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีความสุขนะอ่าอย่างพี่ยาไวนีเนี่ยติดตามทุกวันเลยนะคะทุกๆวันนะคุณลิสกี้มอไซค์ลิสกี้พ่วงข้ามด้วยนะคะนะเอาไปฝึกฝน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 และลงมือทำค่ะอ่านะจงทำมันทุกวันและมันจะกลายเป็นนิสัยยี่สิบเอ็ดวันที่โค้ชให้คุณอยู่กับโค้ชเพื่อการฝึกนะคะนิสัยใหม่ของคุณนะให้ลงไปในจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกใน body ของคุณทุกทุกอย่างนะคะและคุณจะเปลี่ยนไป แบบพลิกฝ่ามือค่ะโอเคไหมโอเคไหมอย่าลืมก่อนนอนขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งรอบตัวเราเลย ขอบคุณใบหน้าอันอ่อนเยาว์ของเราด้วยขอบคุณมันสมองสุดอัจฉริยะของเรานะคะที่ทำอะไรก็มีสัมผัสของไมดาสนะคะสัมผัสของความสำเร็จอย่างมหัศจรรย์ใจนะเราคือยอดนิยมของโลกจ้าเออนะ เรานะคะเป็น limited edition เออนะเป็นบุคคลนะที่ช่วยคนนะได้ระดับประเทศเลยเออใส่อะไรใส่ไปเลยโอเคไหมพี่อนงบอกว่าเพิ่งดูสองวันเองย้อนหลังได้เลยค่ะกลับไปดูย้อนหลังนะอ่าคุณอนุภาพบอกดีจังครับยินดีนะยินดีต้อนรับนะคะสู่นะคะ เพจเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตา เย้นะคะวันนี้จบแล้วโอเคไหมทุกคน จบแล้วนะจบแล้วนะเดี๋ยวโค้ชนะคะจะส่งพวกคุณทุกคน ไปทำภารกิจชีวิตต่อนะคะนะอย่าลืมมีความสุขกับทุกๆสิ่งที่คุณทำนะคะ สนุกมีความสุขนะมองทุกอย่างนะคะ ด้วยอารมณ์และความรู้สึกนะที่มีความสุข